สวัสดีครับผมมาพบกับช่องเลขนาคราชนะครับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมของวันที่ 17 มกรานะครับผมคลิปนี้เป็นคลิปสรุปผลลาวพัฒนาครับผม ก็เช่นเดิมครับไม่ทำให้ FC ทุกท่านนะครับผิดหวังนะครับผมได้โชคได้ลาภนะครับ ทุกคลิปทุกครั้งนะครับกับเลขช่องเลขนาคราชนะครับผม ก่อนไปดูผลสรุปกันก็ มาดูคำเตือนกันก่อนครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมช่องเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดกดไลค์โปรดกดแชร์โปรดกดติดตามช่องเลขนาคราชด้วยครับผม ขอให้ FC ทุกท่าน นักผู้ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลขนาคราช ขอจง มีร่างกายแข็งแรง มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับผมรวยรวย รวยครับผมมาดูผลสรุปกันเลยครับ ผลนะครับผม ผลสรุปนะครับ ลาวพัฒนาวันที่ 17 มกราคม พ.ศ. 2567 เลขนาคราชให้วิ่งลูดไว้นะครับผม วางไว้ที่ 1 กับ 6 นะครับผม ผลนะครับปรากฏว่านะครับผลที่ออก 2 ตัวล่างออก 1 2 2 ตัวบนออก 2 6 3 ตัวบนออก 2 2 6 นะครับผม นะครับเข้าลูด1นะครับเข้าลูด1ล่างนะครับ เข้าลูด6นะครับผมบนนะครับผม ตัวประกบ7 8 3นะครับประกบไม่เข้านะครับผมประกบไม่เข้า นะครับผม แต่3ตัวนะครับ งวดที่แล้วนะครับก็วางไปนะครับ วางให้ไป1 1 5 4นะครับ ก็พลาดไป1ตัวนะครับเฉียดฉิวนะครับ รอบนี้นะครับผมวางไว้ที่216ก็ออก226นะครับผม ก็เฉียดฉิวอีก1แต้มอีกแล้วครับผมใกล้แล้วนะครับผม ยังไงฝาก FC ทุกท่านนะครับหรือผู้ที่เข้ามาชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเลขนาคราชเข้าไว้นะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปนะครับผม ก็หวังว่าจะได้เป็นช่องทางที่ดีนะครับให้กับ FC ทุกท่านเป็นช่องทางที่ได้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือนะครับผม เดี๋ยวมาดูปล่อยต่องวดกันเลยครับ เลขนาคราชนะครับผมลาวพัฒนาประจำที่ 19 มกราคม 67 เลขนาคราชวางรูดบนไว้ที่ 2 กับ 0 นะครับผม ตัวประกบนะครับประกบ 2 1 0 นะครับจับคู่ 2 0 2 2 2 1อ๋อ2 2 เบิ้ล2รอบเลยนะครับผมไม่เป็นไรครับผม แล้วก็ จับคู่ 0 2 0 1 0 0 1 1 นะครับผม เลขนาคราชเน้นไปที่ 2 0 2 1 2 2 0 1 และก็ 11 นะครับ 3 ตัวบนนะครับผมเลขนาคราชนะครับ วางไว้ที่ 0 2 1 2 0 2 201 211 รอผลครับ ยังไงขอ FC นะครับผมถ้าชอบถ้าใช่ถูกใจยังไง แนะนำบอกต่อกดไลค์กดแชร์ช่องเลขนาคราชด้วยครับผม เลขนาคราชเป็นช่องเล็กๆนะครับผมที่ต้องการกำลังใจและแรงเชียร์จากทุกท่านนะครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์ครับผมขอให้รวยให้รวยให้รวยครับผมสวัสดีครับ